ครับผมช่างดิมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาเครื่องซักผ้าขึ้น DE นะครับ สาเหตุหลักเกิดจากเครื่องซักผ้าฝาเครื่องปิดไม่สนิทนะครับ ให้เราเปิดฝาเครื่องซักผ้าขึ้นมา เช็คดูว่ามีอะไรปิดปิดฝาผ้าหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็ให้เรานำออกนะครับ แล้วก็ปิด ฝาเครื่องลงไปให้สนิทนะครับ แล้วก็เช็คการปั่นนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่หายให้เราเช็คที่เซ็นเซอร์นะครับ ให้เราทำการแกะ ตัวแผงวงจรตรงนี้นะครับ ขึ้นมาดูนะครับ ให้เราดัดแล้วก็ขัน ขันน็อตสองตัวออกนะครับ ก่อนเปิดแผงวงจรตรงนี้นะครับ แนะนำให้ถอดสายไฟออกก่อนนะครับ เพื่อป้องกันการไฟดูดหรือไฟช็อตนะครับ พอขันออกแล้วนะครับ ให้เราเปิดฝาขึ้นนิดหน่อยนะครับ ให้ยกนี่ก่อนนะครับ แล้วก็ดันน็อตขึ้นมา ครับ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็ดันไปทางด้านซ้าย แล้วก็เปิดออกมาดูนะครับ เซ็นเซอร์จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ ให้เราเช็คว่ามีการขาดหรือเปล่า ถ้าขาดให้เราต่อเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับในการบัดกรีแล้วก็พันด้วย เทปสีดำนะครับ แล้วก็ test เครื่องได้เลยครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ หนึ่งเก้าเก้าสาม ดอท คอม นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สอง สอง สาม สาม นะครับ ผมอยู่ทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ